ใครคิดว่ามันเป็นไม้บ้างครับเนี่ย ดูดีๆนะครับ ทั้งเหล็ก ทั้งสีดำๆที่เหมือนเหล็ก กับโครงอันนี้นะครับ ใครคิดว่าเป็นไม้จริงๆบ้าง มันไม่ใช่ไม้นะครับ เนี่ยเหมือนเลยไหม เหมือนไม้เลยแต่ไม่ใช่ไม้นะครับเป็นปูนทั้งแท่งเลย ไอ้ที่เป็นหัวน็อตนี่ก็ เป็น ปูนนะครับเป็นปูน เห็นไหม เป็นปูนทั้งแท่งนะครับ หล่อขึ้นมา ให้เป็นม้านั่ง เดี๋ยวจะว่าไม่เชื่อนะครับ ดูนะครับนี่รอยแตกนะครับ นี่คือปูนนะครับเนื้อปูนนะครับ หล่อขึ้นมานะครับเนี่ย เห็นหัวตะปูแม่พิมพ์แม่ยังค้างอยู่เลยนะ เป็นปูนนะครับปูนทั้งแท่งเลยทำเหมือนมากเลยอะ สวยด้วย